Waterfall เดินไปน้ำตกเอราวัณนะคะ กี่กิโลนะคะนี่ เดินไป ชั้นหนึ่งเลยไหม
Hefurðu spilað brautina?
ไม่ ชั้นหนึ่งนี่เท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 500 เมตร 10
เออ 500 เมตร
จากชั้นหนึ่งไปชั้นสอง
Labbar yfir á aðra
40 เมตร
โอ้ โอเค
ใกล้ๆ กัน แล้วก็ชั้นสองไปชั้นสามก็ประมาณ 90 เมตร ให้ไปเดินถึงชั้นสาม
Ég bara hélt, hvað er það, hvað er næst
ไปให้ปลากินอะไรเขาเรียกปลาตอด
ปลาตอด ปลาดูดอะไรนั่น
เดินป่า
ไม่ เดินได้อยู่นะ ลักกี้
ช่องเขาขาดเราต้องเดินลงบันไดค่ะ เพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่าอะไรเงี้ย
โอ้ย เขาพวกนักตีกอล์ฟนี่ เดินได้ <laughs> นักกอล์ฟนี่เดินได้อยู่
แต่ว่าอากาศแบบนี้เดินสบาย
เนาะ ไม่มีแดดร้อนนี่ เออ ถ้าร้อนนี่เดินไม่ไหวแล้วนี่ เป็นร้อนอบอ้าวนี่ อากาศดีอยู่นี่
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาฝึกแรงงานว่าจ้างชาวเอเชียเขามาทำงานกันตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย เสียชีวิตประมาณ 100,000 คน
อ๋อ
ในการสร้างรางรถไฟ
อ๋อ
Mamma bjóða. Einum, sko,
ปี พ.ศ. อะไรนะคะ ที่ว่าสงคราม 1939 อ๋อ
Og ég borga bara kannski, ef við segjum að kosta 6.000 kall, þá borga ég eitthvað 3.500. Ég veit þetta félagi minn, hann bauð mér einu sinni í Garðabænum.
อืม
Þá sagði ég, ég vissi ekki af þessu.
บ่เอาลงมาคือกัน รองเท้าผ้าใบบ่ได้เอาลงมาเลย เมื่อกี้คือบ่ซอยข่อยแบกกระเป๋าวะ <laughs> เนาะ แบกกระเป๋าให้ป้าแม่เนาะ